อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆนะครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันต่อนะครับกับพระปิดตานะครับพังพระการรุ่นรวยโชคอนันต์นะครับปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับและอีกหลายเกจิอาจารย์ชื่อดังครับมากมายพี่เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุ้นกันพี่นะเรามาลุ้นกันไปพร้อมกันเลยนะฮะ ชอบถูกใจรายการไหนพี่นะจำอันดับรายการไว้หรือจำเนื้อรายละเอียดแล้วก็ ลงสีลงยาไว้ได้นะครับนะหรือดับรายการไว้เลยแต่น้องจะแจ้งอันดับรายการไว้ให้นะพี่นะ จะส่งฟรีครับนะมีเก็บเงินปลายทางหรือใครจะโอนนะฮะสามารถแจ้งได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวมีพิเศษให้นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกครับใครอยากลุ้นลุ้นได้นะครับลุ้นละ300 บาทพร้อมจัดส่งครับส่วนรายการที่น้องเปิดนะฮะน้องที่พี่ๆเพิ่งเข้ามาใหม่นะที่พี่เข้าใหม่นะครับสามารถเลือกตามรายการได้เลยนะครับ เริ่มจากรายการแรกครับรายการที่1ครับเปิดออกมาครับเลข code number นะครับองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมน้องขออนุญาตเปิดให้แกะให้ชมนะครับรายการแรกเปิดมานะครับนะแต่พี่ที่เพิ่งมาใหม่นะครับน้องจะไม่ได้เปิดประมูลนะครับน้องจะเปิดตามราคาเลยพี่ชอบถูกใจองค์ไหนหรือชอบหลายองค์แจ้งมาได้พี่เดี๋ยวมีพิเศษให้นะครับรายการแรกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับด้านหลังนะครับเป็นหลังหัวหนุมานนะเศียรหนุมานนี่ฮะสวยๆเลยนะองค์นี้ผมขอ350 บาทพอพี่รายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่2ฮะ รายการถัดไปเป็นรายการที่2นะครับขออนุญาตเปิดฮะ รายการที่2เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะลงยาม่วงมหาอำนาจเลข code number 128ครับรายการนี้250 บาทพอพี่นะพร้อมจัดส่งครับพี่รายการที่2นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3อ่ะ นะครับรายการที่3เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติครับเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติครับรายการนี้นะโอ้โหธงชาติสวยมากนะรายการนี้เอาไป280 บาทรายการนี้เอาไป280 บาทครับพี่ชายรายการที่3นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห นะครับรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข70ลงยาฟ้าครับผิวลุ้งลงยาฟ้าครับพี่รายการที่4นะเอาไป250 บาทนะครับเอาไป250 บาทนะพี่นะรายการที่4นะครับ ต่อมานะครับและรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับด้านหลังนะเหมือนองค์จตุคามนะครับนะนี่ครับรายการนี้สวยเลยนี่ นะ พ่อให้รวยครับนะหลังเป็นหลังพ่อให้รวยครับ นี่ฮะองค์พ่อนะฮะนี่พ่อให้รวยครับใครจะรับแจ้งได้ครับนะ280 บาทพอพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ครับ นะครับรายการที่6เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาฟ้าครับคุยพื้นด้วยนะครับนี่ รายการนี้นะเอาไป280 บาทนะครับนะ นี่ฮะรายการลงยาหายากครับพี่นะครับนะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่8นะครับ เป็นรายการจองเนื้อนะครับพี่ๆขึ้นเข้ามาใหม่นะครับเป็นรายการจองเนื้อนะครับมีเนื้อเดียวนะรายการนี้ครับเป็นรายการที่7นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข77ครับรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับเป็น paint องค์นะครับหน้าหลังครับเป็น paint องค์หน้าหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้น้องได้รับชมกันนะครับ paint องค์หน้าหลังนะครับนะหายากๆหน่อยนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะ paint องค์หน้าหลังนะครับรายการนี้ฮะ นี่ นะครับ paint องค์หน้าหลังนะครับ เลขโค้ดเบอร์77ครับรายการนี้ขอที่400 บาทเหมือนเดิมนะครับ400 บาทเหมือนเดิมนะพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับมาเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับลงยาไล่สีนะครับนะขอที่250นะพี่นะขอ250 บาทนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข127นะครับเอาไป250 บาทพอพี่รายการนี้นะครับรายการที่8นะครับผมขอขยับก่อนนะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่9รายการที่9เปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาไล่สีครับ เนื้อทองแดงซาตินลงยาไล่สีครับ เลข code number นะครับเลข code number หมายเลขนะครับหมายเลข86ฮะ รายการนี้ก็250 บาทนะครับนะรายการที่9นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้ไม่ได้ code number หมายเลข55นะฝังพลอยครับรายการนี้ฝังพลอยล้อมรอบนะฝังพลอยนพเก้าครับ เนี่ยฮะ นี่ครับฝังพลอยนพเก้านะครับรายการนี้ขอ280 บาทนะครับรายการที่4ของรุ่นเลย นี่ฮะฝังพลอยนพเก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับรายการนี้นะครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลงยาลายเหลืองเขียวครับสวยๆเลยนะนี่ เลขโค้ดเบอร์163ครับนะรายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่รายการที่11นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่12เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้โอ้โหสวยงามมากๆครับ รายการที่เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลงยาแดงเรืองแสงครับ นี่ฮะหน้าหลังเลยนะ ลงยาหน้าหลังเลยพี่รายการพิเศษนะครับ เลข code number นะครับหมายเลข8ตัวเดียวด้วยนะครับหมายเลข8ตัวเดียวด้วยองค์นี้นะครับขอราคาที่400 บาทนะครับองค์นี้ขอราคาที่400 บาทครับพี่ นี่ฮะ400 บาทนะพี่นะเลข8นะตัวเดียวด้วยนะครับขอ400 บาทพี่องค์นี้นะลงยาหน้าหลังนะครับนะรายการที่12นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่13ฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้แช่น้ำมันว่านนะครับ รายการนี้แช่น้ำมันว่านครับนะแช่น้ำมันเสือ หลังจานมือด้วยเอาละครับหลังจานมือด้วยนะแช่น้ำมันเสือด้วยนะองค์นี้ผมขอที่450นะครับ องค์นี้ขอที่450 บาทนะครับรายการที่13นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่14ครับนะ14 14เปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณลงยาธงชาติครับ นะรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย280 บาทนะครับรายการเลขคุณเบอร์หมายเลข42นะครับ280 บาทนะพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่15นะครับวันนี้เปิด16รายการนะพี่เช้านี้นะ รายการที่15ครับมาเปิดพร้อมๆกันฮะ รายการที่15เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้นะครับนะ เป็นปีขานนะครับนะลมดำปีขานหลังปีขานนะครับนะเอาไป280 บาทพอพี่รายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับพี่ชายรายการที่16นะครับ16นะครับรายการนี้ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ16เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้นะครับนะผิวไฟครับดูด้านหลังครับ ด้านหลังปีมะเสงหลังแดงหลังว่าลงครับนี่รายการนี้เอาไป280 บาทพี่หลังแดงดุดุเลยครับนี่ นะครับ สำหรับนี้ครับเช้านี้ครับมีให้พี่16รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนแจ้งน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ